นะคะมาดูเข่งเบอร์7ที่สั่งมาในวันนั้น วันนั้นเราสั่งมา 24 ใบ 200 บาทนะคะ แต่มีค่าบริการแต่วันนี้มาบอกข่าวดี วันนี้เขามีส่งฟรีนะคะเพื่อนๆทุกคน อันนี้เราเอามาขยาย ต้นลิ้นมังกร นะคะ อันนี้กำลังจะเตรียมเพาะชำต้นแดงเพื่อไปลงแปลงนาให้เขาแข็งแรงก่อน นี่ อันนี้จะเป็นตระกูลเฟิร์นนะคะตัวนี้ กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่ กำลังสวยเลย เอ๊ะแต่ทำไมเขาไม่ตรงเนาะ ถ้าเอาขึ้นจะได้ไหม กล้าต้นไม้ทุกชนิดเลยค่ะ เพราะมันได้เยอะจริงๆนะ24 ใบ 200 บาทนี่คือคุ้มมากเลย เพื่อนก็ฝากสั่งกันหลายคนนะคะ อันนี้จะเป็น ต้นอะไรสีทิศรุ่นหนาสีแดงนะคะ ตัวนี้เราก็ นี่สำหรับถูกใจคน ชอบกล้าพันไม้มาก อันนี้จะเป็นต้นบัวหิมะ นี่ค่ะ อันนี้แค่ราคา โอ้ยอันนี้เป็นดอกแล้วทุกคน นี่ค่ะ ราคา200 บาท กล้าได้ครบทุกรูปแบบเลย นี่ก็ใช่ค่ะ สนใจสั่งได้เลยนะคะ วันนี้มีโปรส่งฟรี เก็บเงินปลายทางค่ะทุกคน